คอนโดเดอะแคปิตอลราชปรารภวิภา ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อเดือน ใกล้กับ บี ที เอส อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ โรงพยาบาลราชวิถี ห้องกว้าง ห้าสิบ ตารางเมตร สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ภายในห้องจะมีครัว built-in โซฟา โต๊ะทานอาหารและเก้าอี้ เครื่องใช้ไฟฟ้ามี ทีวี เครื่องปรับอากาศ เครื่องซักผ้า เตาไฟฟ้า ไมโครเวฟ ตู้เย็น ในส่วนของห้องนอนเล็กจะมีโต๊ะเครื่องแป้ง เตียง ตู้เสื้อผ้า ห้องนอนใหญ่ก็จะมีเตียง ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง ในส่วนของห้องน้ำจะมีชุดสุขภัณฑ์ กั้นห้องอาบน้ำพร้อมเครื่องทำน้ำอุ่น ในส่วนของห้องน้ำอีกห้องหนึ่งก็จะมีครบเหมือนกันเลยค่ะ หากใครสนใจอยากดูห้องหรือสอบถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง หรือติดต่อตามช่องทางการติดต่อหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ